โอ้ถึงแล้วค่ะ หลังจากที่เรานั่งรถมาประมาณ 3 ชั่วโมงนะคะ เราก็มาถึงที่โรงเรียนบ้านห้วยน้ำแก้วแล้วค่ะ ซึ่งโรงเรียนแห่งนี้นะคะ ตั้งอยู่ที่บ้านห้วยน้ำแก้วตำบลหน้าเขาอำเภอเขาพนมจังหวัดกระบี่ค่ะ ที่นี่เขาจะมีน้องๆนักเรียนนะคะ ตั้งแต่ชั้นอนุบาลมาจนถึงชั้นประถมศึกษาค่ะ เป็นโรงเรียนเล็กๆ ที่อยู่ห้อมล้อมด้วยธรรมชาตินะคะ และโรงเรียนแห่งนี้ค่ะ มีการนำศิลปะการแสดงอย่างหนังตะลุงค่ะ มาบรรจุเอาไว้เป็นวิชาเลือกให้กับน้องๆที่สนใจนะคะ ได้มาเรียนรู้ศิลปะแขนงนี้ด้วยค่ะ อย่างตอนนี้เองนะคะพลอยได้ยินเสียงน้องๆกำลังขับกลอนแล้วค่ะ เดี๋ยวจะเป็นยังไงตามพลอยไปดูกันค่ะ
บรรยากาศของเด็กๆที่กำลังฝึกหนังตะลุง บางคนทำท่าหัดเชิด บางคนกำลังหัดร้อง ขับบทกลอนด้วยน้ำเสียงเจ้ยแจ้ว โดยมีครูตุลเป็นครูผู้ฝึกสอน ที่จะเป็นผู้ฝากอนาคตศิลปะวัฒนธรรมการเชิดหนังตะลุงของภาคใต้ไว้ในมือนายหนังตะลุงตัวน้อยๆนับ10คน ที่สมัครใจเข้ามาเรียน ท่ามกลางเด็กหลายคนที่อยู่ตรงนี้ มีหนึ่งคนที่เฉิดฉายเป็นเพชรเม็ดงามทำการแสดงที่ประทับใจเป็นที่ประจักษ์แก่ทุกสายตา นั่นคือน้องจูเนียร์หรือเด็กชายอภิสิทธิ์พรหมเกต ในวัยเพียง 11 ขวบ เป็นนายหนังตะลุงอายุน้อย ที่โชว์ความสามารถในการขับร้อง และโชว์ลีลาในการเชิดหนังตะลุงด้วยตนเอง ซึ่งนายหนังตะลุงจะต้องมีคุณสมบัติที่โดดเด่น คือเสียงดี มีปฏิภาณไหวพริบ และที่สำคัญต้องมีความรู้ทั้งเรื่องภาษา ทางโลก ทางธรรม หรือแม้แต่กฎหมาย ซึ่งเรียกได้ว่านายหนังตะลุงต้องรอบรู้ในทุกเรื่อง เพราะนายหนังจะเป็นผู้ที่ถ่ายทอดบทบาทต่างๆ ลงไปในตัวละคร ไม่ว่าจะเป็นบุคลิก ลักษณะ นิสัยใจคอ อีกทั้งยังต้องอาศัยการฝึกฝนเพื่อให้เกิดความชำนาญ การแสดงหนังตะลุงได้รับการสนับสนุนจากผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านห้วยน้ำแก้ว ที่ช่วยประกาศให้ดาวดวงนี้ได้แจ่มจำรัดมากยิ่งขึ้น และได้รับความร่วมมือจากผู้ปกครองและชุมชน ในการสนับสนุนให้เด็กๆได้เล่นหนังตะลุง หนังตะลุงถือว่าเป็นศิลปะชั้นสูงประกอบด้วยหลายทักษะ ทั้งเรื่องของการเชิด การขับบทกลอน ในหนังตะลุงจึงต้องมีการฝึกฝนทักษะทั้งหมดเหล่านี้ แต่กลับไม่ใช่เรื่องยากสำหรับน้องจูเนียร์ซึ่งคุณครูตุลได้เล่าถึงลูกศิษย์อย่างภาคภูมิใจ
อยากให้เด็กๆได้สืบสานกัน ก็คือ ตอนนี้เขาอยู่ป .5 ส่วนมากจะมีป .5 ป .4 กับป .5 แล้วก็ป .3 บางส่วน นะครับผมอยากให้ วิชาเนี้ย ไม่ให้ตายไปจาก ผมหรือว่าครูบาอาจารย์ของผมอย่างเดียวคืออยากให้สืบทอดไปกับเด็กๆรุ่นนี้ด้วย นะครับมันจะได้ หนังตะลุงในจังหวัดกระบี่เนี่ยมันจะได้มีสืบทอดไปเรื่อยๆครับ ความยากก็คือหนึ่ง เด็กๆต้องจำเพลงหลายๆเพลงก็คือนั่นแหละคือความยากก็คือพอเชิดฤาษีคือหนังตะลุงเนี่ยมันจะมีหนึ่งเชิดฤาษีนะครับสองก็คือพระอิศวรตรงนี้ครับแล้วก็สามปลายหน้าบททีนี้เพลงสามเพลงเนี่ยที่จะเชิดเนี่ย ตอนหัดใหม่ๆก็คือต้องหัดในลักษณะที่ว่าฝึก ผมจะใช้หลักการฝึก ซ้ำย้ำทวนก็คือทวนเป็น10 รอบ20 รอบก็คือจนกว่าเด็กๆจะจำได้ นะครับมันจะได้ หนังตะลุงในจังหวัดกระบี่เนี่ยมันจะได้มีสืบทอดไปเรื่อยๆ
หนังตะลุงเป็นมหรสพของทางภาคใต้ หากมองให้ลึกลงไป หนังตะลุงเป็นมากกว่าการแสดงที่ให้ความบันเทิง ผู้ที่สืบทอดจะต้องเรียนรู้เข้าใจถึงแก่นแท้ที่แฝงอยู่ในศิลปะอันเป็นอัตลักษณ์ของคนใต้ด้วยความลึกซึ้ง หากไม่ได้รับโอกาสและไม่ได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ เด็กๆเหล่านี้คงไม่มีโอกาสได้สืบทอดศิลปะแขนงนี้มาจนถึงปัจจุบัน
เป็นนโยบายของเขตพื้นที่ เพิ่มศักยภาพให้กับเด็ก ผู้นำแก้วให้รักถิ่นฐานบ้านเก่าของตัวเองนะครับสองเพื่อเสริมทักษะในการประกอบอาชีพในวันข้างหน้า และอีกอย่างหนึ่งเป็นการเพิ่มวัฒนธรรม ของชุมชนด้วย นะครับ เพื่อที่จะให้เด็กเนี่ยเกิดการเรียนรู้มากขึ้น มีความสนใจที่จะตั้งใจเรียนมากขึ้นครับก็เลยนำหนังตะลุงพวกนี้เพลงบอกพวกนี้เข้ามาเพื่อเป็นการส่งเสริมเป็นการกระตุ้นเด็ก
การสืบทอดศิลปะวัฒนธรรมไม่ได้จำกัดอยู่แค่เฉพาะสายเลือดศิลปินโดยตรง หากแต่เป็นความรักศิลปะที่ผุดขึ้นอยู่กลางจิตใจ คือสิ่งที่ผู้ถ่ายทอดมั่นใจ และอยากจะฝากฝังงานศิลป์ที่ตนเองเคยได้รับการถ่ายทอดจากครู ส่งต่อให้กับลูกศิษย์จากรุ่นสู่รุ่นอย่างสุดหัวใจเช่นกัน น้องจูเนียร์ไม่ได้เป็นเพชรเม็ดงามเพียงคนเดียวของครู หากแต่โรงเรียนยังมีเด็กๆอีกหลายคนที่ฝากตัวมาเป็นศิษย์ครูก็ตั้งใจฝึกฝนทุกคน หวังว่าสักวันหนึ่งเพชรเหล่านี้จะเปล่งประกายแสงได้อย่างน้องจูเนียร์นั่นเองค่ะ
โอ้เลยวันนี้รายการหุงข้าวเยาวชน และตัวทุกคนได้รับชม และกับผมก็มีความรู้สึกส่งปีรมไม้